ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่ จะพามาดูต้นไม้ประดับชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามมากครับผมเป็นไม้ด่างก็ ผมได้มาก็ประมาณ สองสาม เดือนแล้วครับตัวนี้ก็เป็นที่มีชื่อว่าน้องเดหลีนั่นเองครับผมอ่าโอ้โห ลักษณะเขา ประมาณนี้ครับสวยเด่นมากเลยครับ ก็ใบจะเรียวงามแล้วก็ การกัดสีใบนั้นจะเป็นสีขาวสวยทีเดียวครับผม คล้ายๆ พวก ขนไก่ประมาณนี้ด้วย สวยเด่นครับผม จะเป็นต้นสีเขียว ตัวนี้ที่เขานิยมปลูกกันก็เพราะว่าหนึ่งคือ อ่าเป็นไม้มงคล ที่เชื่อกันว่าใครได้ครอบครอง ได้นำเข้าบ้านก็ทำให้บ้านนั้นอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็มีโชคมีลาภเรียกทรัพย์อ่า อ่าแล้วก็เป็นไม้มงคลอย่างดีเลยทีเดียวครับผม อยู่แล้วมีความสุขมีโรคโชคลาภถ้ายิ่งออกดอกมาก็ยิ่งมีลาภมีโชคครับ อ่าประมาณนั้นครับผมอ่า ตัวนี้ก็ เป็นเดหลีไม้ด่างครับธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็เดหลีนี่ส่วนมากนี่การปลูกการดูแลนั้น ตัวนี้แปลกครับที่ว่ามันไม่ค่อยชอบแดดเลยผมเคยเอาไปลอง ตากแดดไว้ก็ปรากฏว่าใบไหม้แค่ วันเดียวก็ใบไหม้เลยครับ ใบไหม้แบบนี้เลยนี่นี่ ประมาณนั้นนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่ถ้า ถ้าโดนแสงได้แต่ไม่ควรไปตากแดดจ้าครับ ถ้าตากแดดจ้าวันหนึ่งเนี่ยไปเลยครับใบเนี่ยจะไหม้เกรียมเลยครับ อันนี้เหมาะสำหรับ อ่า ไว้ในอาคารครับ ที่มีร่มครับผมก็ รดน้ำทุกวันวันเช้าเย็นครับก็แค่นี้ครับดูแลรักษาง่ายๆครับผม ตัวนี้ก็ อายุประมาณสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนครับผมเราแยกหน่อออกมาอ่า น้องเดหลีอืม ส่วนมากที่เขานิยมปลูกกันก็ก็เพราะว่าหนึ่งคือนิยมปลูกเป็นไม้ประดับนั่นเองครับผมมันนับประดับบ้านประดับอาคารโรงโรงแรมอย่างเงี้ย ในบ้านเงี้ยมันดูแลรักษาง่ายเพราะว่าไม่ต้องโดนแดดเท่าไหร่ก็สามารถเอาไปแต่งตามโรงแรมอาคารได้ครับผม อ่า สองก็มันเป็น ใบขนาดใหญ่นั่นเองก็ ซึ่งใบขนาดใหญ่นี้ก็เชื่อกันว่ามันจะฟอกอากาศได้ดีแล้วก็ดูดสารพิษได้ดีครับผม ในตัวอาคารนั่นเองครับผมก็เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นความรู้ที่ผมได้ศึกษามาก็ประมาณนี้ครับผม สีนั้นดอกเดหลีนั้นก็มีกลิ่นหอมครับผม ถ้าเป็นดอกด้วยนะหอมดอกมันจะเป็นสีขาวผมมันหอมสดชื่นครับ ช่วงเช้าๆนี้ถ้าตื่นมาก็ถ้ามีดอกเดหลีออกมาเนี่ย อ่ามันจะหอมสดชื่นมากช่วงเวลาที่มัน ส่งกลิ่นหอมก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าถึงประมาณ สามโมงกว่าๆเนี่ยประมาณเนี้ย อืม อ่าก็ ผู้ผู้ชมก็สามารถไป หามาครอบครองได้ครับผม หรือว่าถ้าสนสนใจก็ทักทายกันได้ครับผมแบ่งได้ครับ ก็อ่าคอมเมนต์กันมาได้ครับผม อันนี้ครับคือต้นเดหลีครับสวยงามทีเดียวนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าที่บ้านก็กำลังขยายพันธุ์อยู่ครับผม หลายต้นเลยทีเดียวครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ประดับนะครับผมใบเขียว ทีเดียว อืมก็ขอขอบคุณนะครับผมอ่า ยังไงก็แล้วแต่ก็ อย่าลืมติดตามแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะนำแนะนำไม้ด่างไม้อื่นๆที่ผมกำลัง เพาะและปลูกแล้วก็จัดหาสรรหาซื้อมาเพาะเลี้ยงไว้ก็ถ้าชอบติดก็กดติดตามแล้วก็ กดแชร์กดไลค์ได้ครับผมเพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สวยทีเดียวครับน้องเดหลีครับ